เห็นคลิปที่ชายคนหนึ่งใช้หน้ากากเสือหลอกสุนัขทำให้เกิดความเกรงกลัว ดูไปก็ มีความสนุกสนาน แต่ในความเป็นจริงนั้นสิ่งหนึ่งที่เราได้จากคลิปนี้ก็คือเรื่องความหวาดกลัว ความหวาดกลัวของสุนัขนั้น เรา เห็นได้ว่า เป็นสิ่งที่อยู่ภายใต้จิตสำนึกของสุนัข โดยความเป็นจริงสุนัขอาจจะไม่เคยเจอเสือเลยก็เป็นได้ แต่จิตใต้สำนึกพอเห็น เสือก็เกิดความเกรงกลัว นึกถึงสำนวนไทยสำนวนหนึ่งที่ว่า เขียนเสือให้วัวกลัว ซึ่งหมายถึง การสร้างภาพ ให้ฝ่ายตรงตรงข้ามนั้นเกิดความเกรงกลัวเกิดความเกรงขาม ในสังคม เราทั่วๆไป การเขียนเสือให้วัวกลัวก็คือการ วางกฎวางระเบียบ วางบทลงโทษต่างๆ เพื่อให้คนทั้งหลายนั้นเกิดความ เกรงกลัว ที่จะไม่ กล้าทำสิ่งที่ไม่ดีไม่งามต่างๆ ก็คงเข้ากันได้กับสำนวนที่ว่าเขียนเสือให้ วัวกลัว ความจริงกฎระเบียบต่างๆนั้นมีความสำคัญ หากคนมีความเกรงกลัวไม่ประพฤติไม่ล่วงละเมิด ก็ทำให้ สังคมในองค์กรในหน่วยงานนั้นๆเกิดความเรียบร้อยเกิดความ งดงามไม่เกิดความ ฟุ้งวุ่นวายต่างๆในทางพระศาสนา ความกลัวก็เป็นคุณธรรมที่มีความ สำคัญอย่างหนึ่ง โดยเฉพาะความกลัวในเรื่องบาปบุญคุณโทษ ความกลัวในเรื่องบาปบุญคุณโทษนั้นถือว่ามีความสำคัญมาก ในทางพระศาสนา เรียกว่าโอตตัปปะความเกรงกลัว คนเราถ้ามีมีความรู้สึกความเกรงกลัวโดยเฉพาะความเกรงกลัวต่อ ผลของบาปกรรมความชั่วต่างๆผลของความชั่วจะเป็นทางกายทางวาจาทางใจ จะเป็นผลกรรมผลความชั่วในปัจจุบัน ที่อาจจะได้รับคำตำหนิติติงจากสังคม อาจจะรับการ ลงโทษติดคุกติดตาราง หรือผลกรรมความชั่วในอนาคต อาจจะเข้าถึง อบายเข้าถึงทุคติเข้าถึง นรกหรือสัตว์เดรัจฉาน เมื่อเรามองอย่างนั้นก็จะเกิดความเกรงกลัวและไม่ทำสิ่งเหล่านั้น เพราะฉะนั้นความเกรงกลัวจึงเป็นสิ่งที่ป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้น ในชาดกเรื่องหนึ่งคือพยัคฆชาดก ในชาในพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นลุกขเทวดา ที่อยู่ต้นสะเดา แล้วก็มีลุกขเทวดาอีก ตนหนึ่งอยู่ที่ ต้นอสัตถพฤกษ์ ในป่านั้นมี เสือและราชสีห์ เสือราชสีห์พอฆ่าสัตว์แล้วก็นำพอกินแล้วก็ทิ้งกระดูกทำให้เกิดความ สกปรก เทวดาลูกเทวดาที่อยู่ต้นอสัตถะก็เกิดความ เบื่อ เห็นพฤติกรรมแล้วก็เห็นความสกปรกต่างๆ ก็พูดกับลูกเทวดาที่อยู่ต้นสะเดาบอกว่าจะไล่จะหาวิธีไล่ ราชสีห์และเสือไป ลูกเทวดาที่อยู่ต้นพระโพธิสัตว์ก็บอกห้ามปรามอย่าไปอย่าไปไล่ นะแต่ลูกเทวดาที่อยู่ต้นอสัตถะไม่เชื่อ ก็แสดงร่างกายเป็นภูตผีปีศาจต่างๆทำให้ ราชสีห์ทำให้เสือหนีไป จากเดิมที่ชาวบ้านชาวช่องนั้นไม่เข้าป่าเพราะกลัวเสือเพราะกลัวราชสีห์ พอไม่มีเสือไม่มีราชสีห์ก็ทำให้ชาวบ้านนั้นไม่เกิดความหวาดกลัว เข้าป่าตัดต้นไม้ต้นไร่ตัดวิมานของลุกขเทวดา นี่เพราะ ผลของการไม่มองถึง โทษทันที่จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นการเขียนเสือเสือให้วัวกลัวหรือน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านั้นจึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ ถ้าคนเรามีความเกรงกลัวต่อบทลงโทษ ก็จะไม่กล้าล่วงละเมิดสิ่งที่ไม่ดีไม่งามต่างๆอันจะนำมาซึ่งความ ร่มเย็นเป็นสุขนำมาซึ่งความเจริญต่อไปขอเจริญพร